โอเคเพื่อนมาครับ เนี่ยผมเดินทางมาเพื่อน เมื่อกี้ เมื่อกี้คลิปมันตัดไปยี่สิบนาที ผมทำคลิปยี่สิบนาที นะครับ คลิปตัดไปผมทำคลิปต่อ ตอนนี้เวลาเพื่อนผมไม่ได้บอก ตอนนี้เวลาเที่ยงสิบนาทีเพื่อนโอเคมาครับกับโจยูทูบเบอร์ รอไปเพื่อนเนี่ยก้อนหิน เนี่ยเพื่อน มาครับนี่ ชิวๆเนี่ยเพื่อนมาลื่นได้ ก้อนหินน้ำเนิ้มนู่นนี่นั่นเพื่อนล้อไปเนี่ยมาครับเนี่ยวางแผนเป็น step ไป ล้อไปเพื่อน จัดให้ครับ กับโจยูทูบเบอร์ มาครับมาครับ โอเคเพื่อน เดี๋ยวอีกประมาณ สิบห้านาทีเพื่อนถึง ชั้นสามเพื่อน ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นก้อนหิน รอไปเนี่ยเพื่อนเนี่ยดูเหลี่ยมนี้แล้วกันนี่มาครับเนี่ยมาครับเนี่ยเนี่ยล้อมาเนี่ย วางแผนนะเพื่อนวางแผนเนียนๆนะเพื่อน ห้ามประมาทห้ามพลาดนะมาคนเดียวเพื่อน มาคนเดียวแม่งเป็นอะไรขึ้นมาจบเลยเพื่อนถูกป่ะ ล้อไปเพื่อน ผมใกล้ถึงนี่แล้วเพื่อน นะครับ ลองน้ำแต่จะรักเพื่อน โอเคเพื่อนล้อไป ล้อไปเพื่อน มาครับมาครับ ล้อไป โอ้ รักจริงเป็นเห็น waterfall แป๊บหนึ่งเพื่อน ตรงเนี้ยปึ๊บปึ๊บ วางแผนเป็น step ไปเพื่อน โอเคเพื่อน โอ้โหข้างบนทำไมมันแรงเงียบเงียบเสียงไม่ไม่มีคนเลยเอางี้กัน แบบเหมือนก็ไม่มีคนเงียบกิ๊บเลย แบบบรรยากาศแม่งโคตรเงียบเอางี้กัน เออ เพื่อน ความรู้สึกผมแบบผมเดินมาแบบเงียบกิ๊บอะเอางี้กัน โอเคเพื่อนเฮ้ยตัวอะไรวะ โอเคผมมาดีทุกก้าวครับขอบคุณครับ น่าจะเป็นพวกจิ้งเหลนจิ้งเหลนเยอะ เดี๋ยวชั้นสามมีตัวเฮี้ยเปล่าไม่รู้นะเพื่อนนะเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูชั้นสามมีตัวเฮี้ยเปล่าเดี๋ยวเลาะเลาะซ้ายดีกว่า เลาะซ้ายดีกว่า เลาะซ้ายไม่มีมา มาครับลงน้ำแม่งเลยเนี่ย โอเคเพื่อน โจยูเปอร์ถึง ลงน้ำแต่จะรัดเพื่อน ลงน้ำเดี๋ยวรัดเฮ้ยอะไรวะ โอเค ผมมากับเพื่อนทุกก้าวผมไม่ได้กลัวอยู่แล้วผมไม่ได้ลบหลู่ ผมมาดีทุกก้าวเพื่อน ตรงนี้เดี๋ยวเป็น ตรงนี้โจยูเปอร์อยู่ที่ ลงน้ำแดนจรัสเพื่อน หน้าน้ำอ่ะ ผมจะบอกให้โคตรมันเลยเพื่อนเนี่ยลงน้ำแดนรัสเนี่ย น้ำแม่งลูดลงมาไหลมาหัวบ้านเลย เนี่ยเพื่อนด้านซ้ายหน้าผาเพื่อน ขวาหน้าผาเพื่อน ร่องน้ำเดนจรัสเนี่ยหน้าน้ำ โคตรโคตรสวยผมบอกเลย ใครมาหน้าน้ำมาเจอตรงนี้นะโอ้โหสุดๆไปเลย สวยจริงเพื่อนร่องน้ำเดนจรัส หน้าน้ำโคตรมันนะผมเลาะไปเนี่ยเนี่ยผมเลาะไป ผมเลาะ step นี้เลยผมไม่ขึ้นซ้ายไงซ้ายจริงๆก็ขึ้นได้นะเป็นหน้าผาขึ้นได้เลาะไป ขวานี่ก็เลาะขึ้นได้ ผมไม่ไปผมลุยแม่งน้ำไงโจวอเตอร์เวย์โจยูทูบเบอร์ สเต็ปวอเตอร์เวย์โจยูทูบเบอร์ลงน้ำแม่งเลยเนี่ย ลงไปเรื่อยๆเนี่ย ชิวๆไปเพื่อนจัดให้ครับกับร่องน้ำ เดนจรัสมาครับ เฮ้ย แป๊บเพื่อนปึ๊บมาครับนี่ โอเคครับเลาะไป ขึ้นไปดูชั้นสามไม่มีคนบอกว่า แม่งแลเหมือนเงียบชิบหายเลยบอกตรงเลยเพื่อน เหมือนมันโคตรเงียบเลยเอางี้กันเนี่ยเลาะไปเนี่ยดูโอ้โหลงน้ำเนี่ยน้ำแม่งเหลือแค่นี้ โอ้โหหน้าน้ำโคตรมันเลยผมบอกให้เลยผมเลาะมาตามร่องน้ำเนี่ยโหมันชิบหายเลยเอางี้กันเพื่อน ผมบอกตรงผมใช้คำนี้เลย แม่งมันสุดๆจัดให้ครับกับร่องน้ำเดนจรัสมาครับโจยูทูบเบอร์ ความสุขบอกการท้าทายและการผจญภัยให้เป็นเชนเอเมเจอร์โจยูทูบเบอร์มาครับ กับสี่ลัน waterfall คลิปนี้เพื่อน จัดให้เลยครับรักจริงชันเถนสี่ลัน waterfall มาครับมาครับ ขอบคุณมากครับ โอเคเพื่อน ตรงเนี้ย แป๊บหนึ่งเพื่อนตรงเนี้ยเดี๋ยวผมเล่าอะไรให้ฟัง แป๊บหนึ่งเพื่อน ตรงนี้ผมจะเล่าอะไรให้ฟังเพื่อนผมมีประวัติศาสตร์อยู่ ผมเคยเจอสองครั้งแล้วเพื่อน รอน้ำไป รอน้ำไปเพื่อน เนี่ยตรงนี้เพื่อนผมเล่าอะไรให้ฟัง ซ้ายเพื่อน ซ้ายเนี่ยเกาะเลาะขึ้นไปชิวๆเนี่ย เลาะสายยางเกาะขึ้นไปชิวๆเนี่ยไม่มีน้ำ โจยูเปอร์ไม่ไปเพื่อน โจยูเปอร์ step waterway เลี้ยวขวาไปเนี่ยเลาะไปเนี่ยเลาะไปเกาะรากไม้เพื่อน เกาะรากไม้ต้นไม้ต้นใหญ่ on the rock เพื่อน โอเคเพื่อน ตรงเนี้ยเพื่อนผมเล่าอะไรให้ฟัง ตามผมมาครับ ชิวๆ ข้างหลังมีใครปะ ข้างหลังมันไม่มีใครนี่หว่าสาธุสาธุโจยูเปอร์มาดีทุกก้าว เนี่ยเพื่อน ต้นไม้ต้นใหญ่เพื่อนสาธุสาธุสาธุ โจยูเปอร์คิดดีทำดีพูดดีแค่ดูเซ รักจริงเชนเทนวอลพร ดูแลโจยูเปอร์กับเพื่อนนักเที่ยวที่มาน้ำตกเชนเทนวันนี้ด้วยครับ สาธุสาธุสาธุขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โอเคเพื่อน ล้อไป ด้านซ้ายเพื่อน มันเป็นก้อนหินก้อนใหญ่สลับซับซ้อนอยู่ชั้นสองครึ่ง มาครับเพื่อนตรงเนี้ยผมเคยเจอ สองครั้งแล้วเพื่อน เข้าไปดูคลิปเก่าๆครับ ผมเคยเจอเพื่อนสองคนแล้ว วันนี้ไม่รู้เจอหรือเปล่า โอเคอย่าให้ผมเจอนะเพื่อนผมจะเล่าให้ฟังตรงเนี้ย ผมบอกให้เลยนะมันเป็นก้อนหินก้อนใหญ่นะเพื่อน ก้อนหินก้อนใหญ่ สลับซับซ้อน เพื่อนดู ก้อนหินก้อนใหญ่สลับซับซ้อนอยู่ชั้นสองครึ่งเพื่อน นะครับ ในรูเลยเพื่อนเราต้องคอยมองในรูมีอะไรวะ แล้วขนาดเนี้ยเราเดินเนี่ย ก้มหน้าก้มตาเดินไม่ได้นะเพื่อนนะเราต้องคอยมอง มองดู ข้างในในรูมันมีอะไรวะ มองเหมือนลูกเสือเพื่อน นะครับซ้ายขวาหน้าหลังรูเลยนู่นนี่นั่นดูในรูมีอะไรปะ ไม่มีอะไรนี่หว่าวันนี้โอเคขอบคุณมากครับ อย่ามีอะไรนะครับ ถ้ามีก็อย่าออกมาหาผมนะอยู่ข้างในนะครับขอบคุณมากครับสาธุสาธุสาธุ โอเค ล้อน้ำไปเนี่ยเพื่อน ล้อไปชิวๆ เนี่ยมันเงียบกริบเลยผมมาคนเดียวเพื่อนเห็นไหม นี่คือผมได้ยินเสียงแมลง เนี่ยแม่งเงียบกริบเลยแม่งหมุนรอบตัวไม่มีใคร ล้อไปเนี่ยเพื่อนเกาะรากไม้สูตรเดิมโจ้ยูทูปเปอร์ เกาะรากไม้เพื่อนเนี่ยเกาะรากไม้ขึ้นมาเนี่ย เกาะรากไม้เนี่ยเกาะรากไม้มาเพื่อน เกาะรากไม้ไม่มีแล้ววะเห็นไหม ต้องต้องคอยมองนะเพื่อนนะ มองดูอย่ามีอะไรนะครับโอเคมาครับเลาะไปเนี่ยเกาะรากไม้เพื่อน เนี่ยเกาะรากไม้ขึ้นมากิ่งไม้มันหักแต่คราวที่แล้วไง เนี่ยคราวก่อนนะมันหักอยู่กิ่งเนี้ยผมจำได้ โอเค เดี๋ยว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 มุดก่อนดูนี่ on the rock แม่งเลยเนี่ยเกาะรากไม้ตรงนี้ไปขึ้นมาดีดตัวขึ้นมาเนี่ยเกาะรากไม้เนี่ย ขึ้นมาเนี่ยปุ๊บมาถึงนี้ปุ๊บ on the rock เพื่อน เนี่ยเหมือนเดิม โอเคครับ จันทร์เสน Waterfall เพื่อน โอเค รักจริง โอเคเพื่อนเดี๋ยวพักแป๊บ โอ้โคตรเหนื่อยเลยว่ะ โอเคเพื่อน จันทร์เสน Waterfall เพื่อน ต้นไม้ต้นใหญ่เพื่อน สาธุสาธุครับผมโจยูทูบเบอร์มาดีทุกก้าว เพื่อน ผมแนะนำเลยเพื่อน จันทร์เสน Waterfall น้ำตกจันทร์เสนตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี หน้าน้ำเพื่อน โคตรโคตรสวยเพื่อนตามโจมาทุกก้าวเลยเพื่อนรักจริงจันทร์เสน Waterfall ติดตามดูคลิปนี้ด้วยครับกับรักจริงจันทร์เสน โจยูทูบเบอร์ขอบคุณมากครับ โอ้โหเพื่อน ผมนั่งพักแป๊บเพื่อน โอเคจัดให้เลยครับตอนนี้กี่โมงวะเนี่ย โอเค เที่ยงสิบห้าโอเคมาครับตรงเนี้ยก้อนหินก้อนใหญ่ เหมือนเดิมเพื่อนผมล้อขึ้นไปไม่ได้นะมันอ้วน เห็นไหมก้อนหินอ้วนผมขึ้นไปได้ผมขึ้นไปแล้วผมลองขึ้นแล้วผมขึ้นไม่ได้ผมมีกล้องไปด้วย เหมือนเดิมสูตรเดิมเลี้ยวซ้าย ล้อไปตรงนี้มีอะไรวะต้องดูนะเป็นหน้าผาแล้วเพื่อน ดูเนี่ยในลงในรูแม่งมีแล้ววะเห็นปะเนี่ยต้องดูอย่างเงี้ยต้องดูไม่ใช่เดินก้มหน้าตาเดินงานเข้าดิดูในลงในรูแม่งมีอะไรวะอะไรเงี้ย ถูกไหม ผมมาคนเดียว ถูกต้องไหมครับเพื่อนเราจะประมาทเราต้องปลอดภัยไว้ก่อน โอเคเลาะไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นหินสลิป step เป็น step ขบเหลี่ยมใช่ไหมหินไม่เท่ากันใช่ไหม เนี่ยผมเกาะนี่ไปใจเย็นนะเพื่อนนะ เกาะไป เกาะไปนะเพื่อนนะเนี่ย เลาะไปตกไปก็จบอ่ะอย่าประมาทเพื่อนเลาะไปเนี่ยเนี่ยเกาะนี้เกาะนี้ดีตัวขึ้นมาเดี๋ยวแบบแป๊บนึงผมไม่ถนัดว่ะ ปกติผมจะเอากล้องไปวางไว้ตรงนู้นแต่วันนี้เดี๋ยวแป๊บนึง รู้ที่ผมทำได้ป่ะนี่เลาะนี่มา เลาะนี่มาปึ๊บปึ๊บนี่มาใจเย็นๆเนี่ยเกาะนี้ เกาะนี้ปึ๊บปึ๊บระวังลื่นลงไปโหแม่งเฮ้ยหินแม่งไม่เสมอเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงเพื่อน แป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวเกาะนี้ก่อน โอเคเพื่อนปึ๊บโอเคครับมาครับมาครับ โอเคขึ้นมาแล้วประมาทได้ไงเพื่อนแม่งสูงประมาณสองเมตรกว่า เนี่ยล่วงไปจะเหลืออะไรเพื่อนถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามาเราจะประมาทโจ้ยูทูบเบอร์ดูข้างหลังมีใครเอาวะ เนี่ยก้อนหินก้อนใหญ่เพื่อน เพื่อน ชันเถร Waterfall โคตรสวยเพื่อนผมแนะนำเลย ชลบุรีเพื่อน น้ำตกชันเถรตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีมาครับเลี้ยวซ้ายไป โอเค โอ้โห สุดๆไปเลยเพื่อน ผมมาแม่งผมได้ยินเสียงแมลง ผมไม่ได้ยินเสียง แบบมือคือมีเสียงคนเลยไม่เงียบกิ๊บอะบรรยากาศโคตรโคตรเงียบเอางี้แล้วกันเพื่อน แล้วโจยูเปอร์จะกลัวอะไรผมมากับเพื่อนทุกก้าว เพื่อนโจยูเตอร์ เพื่อนโจยูเปอร์ที่รักโจยูทูบเบอร์ ติดตามโจยูทูบเบอร์ กดไลค์กดแชร์ก็ตามโจมาด้วย แล้วโจจะไปกลัวอะไรโจโจยูทูบเบอร์คิดแบบนี้ไงเพื่อน ถ้าไม่ได้คิดแบบนี้ มันก็กลัวถูกต้อง ถูกต้องไหมเพื่อน มาครับเดี๋ยวอีกประมาณ เจ็ดนาทีครับถึง ชั้นสามเพื่อนเดี๋ยวล้อไปเดี๋ยวล้อหน้าไปเนี่ยนู่นเฮ้ยอะไรวะ จิ้งเหลนนี่หว่าโอเค มาครับมาครับต้องดูเพื่อนนะ อะไรก็แก๊บก็แก๊บอะไรก็แก๊บอะไรเงี้ย ใช่ไหมผมมาคนเดียวถูกป่ะ ผมดูเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องคอยมองนะเพื่อนอย่างเงี้ยรูเลยส่วนใหญ่จะมีของอะไรอยู่ในรู พวกนู่นนี่นั่นแม่งชอบอยู่ในรูเพื่อนเพราะฉะนั้นคือเราต้องคอยมองเนี่ย โอเคเพื่อนรักจริงชันเดนบอสฟอนมาครับล้อไปเนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้องดูเนียนๆบ้าครับเนี่ย ตัวอะไรโจยูเปอร์ โจยูเปอร์ไม่ได้ลบหลู่ มาดีทุกก้าว ถูกต้องไหมครับเลาะไปเนี่ย ชิวๆไงชันเถนบอสฟอน ติดตามคลิปนี้ด้วยเพื่อนรักจริงชันเถน โอเคเดี๋ยวล้อซ้ายไปมา มาครับมาครับเนี่ยตรงนี้ หน้าน้ำผมจะเล่าให้ฟัง นะครับ มันจะเป็นแอ่งก่อนจะถึง ชั้นสามเพื่อน ตรงนี้เป็นเส้นทาง ก่อนจะถึงชั้นสามอีกห้าทีเพื่อน เดี๋ยวจะบอกให้ เลาะมาเนี่ยเพื่อนเลาะมา เลาะมาเพื่อนเลาะซ้ายมา มาครับมาครับ มาครับมาครับเพื่อนมาครับเนี่ย ตรงนี้เพื่อน เป็นกึ่งกลาง ก่อนจะถึงเส้นสามเพื่อน ตรงนี้ผมเล่าให้ฟัง ตรงนี้หน้าน้ำลึกเนี่ยตอนนี้อย่างน้อยก็ต้องมีมิดหัว เนี่ยผมเห็นแล้วแม่งดำปื้ดเลยขนาดไม่ขนาดแล้งแล้วไม่มีน้ำเนี่ย ยังมิดหัวยังประมาณประมาณคือ หัวไม่ไม่หัวก็คออย่างนี้แล้วกันตอนนี้เนี่ยเห็นไหมมืดๆอ่ะเห็นไหม ยังดำมืดอยู่เลย นี่ขนาดหน้าแล้งนะ แม่ง หน้าน้ำเพื่อนแม่งน้ำขึ้นมาระดับนี้เนี่ย โอ้โหมิดหัวครับท่าน เนี่ยตรงนี้ลึกผมบอกให้เลย ตรงนี้อีกห้าที ถึงชั้นสามเพื่อน ทีชันเสียน waterfall ซ้ายเพื่อน หน้าผาเพื่อน ขวาเพื่อน หน้าผาเดี๋ยวโจยูเปอร์เลาะหน้าผาด้านขวาไปเพื่อน โอเคตรงนี้ ตรงนี้น้ำลึกมากหน้าน้ำไม่มีคนเล่น มาครับมาครับเลาะไป โอเคครับมาครับข้างหลังมีใครวะโอ้ข้างหลังไม่มีใครไม่เป็นไร โอเคเลาะไปเพื่อนจัดให้ครับ ชันเสียน waterfall ขึ้นหน้าผาไปเพื่อนเลาะขึ้นหน้าผาไป ชิวๆไป ก่อนถึงนั้นก่อนถึงชั้นสามอีกห้าทีเพื่อน five minute มาครับมาครับรักจริงชันเสียน waterfall โอเค เลาะไปเพื่อนก่อได้ก่อนะเพื่อนเดินแอคนะ นะมันเป็นหน้าผาเพื่อนเนี่ยตกไปก็เกมเลยดิถูกไหม เนี่ย สูง เจ็ดแปดเมตรได้ถ้ามันเล่นไปแม่งร่วงไปจะเหลืออะไรอ่ะผมถือกล้องมาด้วยถูกไหมเนี่ยล้อไปเนี่ยเจอเนี่ย เนี่ย ล้อไปบางทีเจอ ลากมงลากไม้เกาะไปเนี่ยดึง จับมาเนี่ยเดี๋ยวจับมา จับมาดึงมาเดินชิวๆเดี๋ยวงานเข้า อย่าประมาทเพื่อนชีวิตคนเราอ่ะทำอะไรอย่าอย่าประมาท ผมจะบอกให้เพื่อนทุกคนน่ะ ขอให้ เป็นคน ทำให้จริง อย่าประมาททุกคนจะประสบความสำเร็จหมดเชื่อผม ถ้าคนน่ะคนเราอยู่กับความประมาทมันก็ไม่ประสบความสำเร็จถูกต้องไหมครับเพื่อน เพราะฉะนั้นผมจะบอกเพื่อนทุกคน การที่ ทำอะไรไม่ไม่ประมาท ทำด้วยความจริงใจตั้งใจทำสำเร็จทุกคนเพื่อนบอกเลย ผมจะบอกให้เพราะฉะนั้นสัญญากับตัวเองให้ได้ต้องทำให้ได้เพื่อน นะครับวันนี้โจยูเปอร์สัญญาว่าจะไปสี่ลัน waterfall วันนี้โจยูเปอร์จะจัดให้ สี่ลัน waterfall เพื่อน มาครับมาครับกับโจยูเปอร์ โอเคเพื่อนอยู่ตรงหน้าผาเนี่ยเพื่อน เนี่ยตรงเนี้ยสูงสูงประมาณห้าเมตรแม่งกลิ้งร่วงไปก็จะเหลืออะไรโอเคมาครับกับ ทีชันเสียน waterfall เพื่อน อีกสองนาทีเพื่อนจัดให้ครับกับ ทีชันเสียน waterfall โอเคมาครับมาครับล้อไปล้อขวาไปเนี่ยระวังลื่นเพื่อนเกาะไปเนี่ยเนี่ยเกาะไป เกาะไป เดินอย่าแอคนะเพื่อนนะ นะครับ บอกเลยเพื่อนทุกคน เดินป่าเดินเขาสไตล์เนี้ยอย่าแอค เดินแอคอาร์ตแม่งตกเขาไปก็เกมนี่เพื่อนถูกป่ะ มาครับมาครับ ใจเย็นๆชิวๆไปเพื่อนอย่าไปแอคอาร์ต รักจริงชันเถียร waterfall โอเคสองนาทีเพื่อนจัดให้ครับกับทีชันเถียร waterfall เดี๋ยวผมแวะเล่นน้ำก่อนเพื่อนแม่งโคตรร้อนเลยว่ะ เหนื่อยชิบหายเลยเพื่อน ขอโทษนะเพื่อนนะเป็นคำอุทานเพื่อนนู่นนี่นั่น นะครับผมไม่ได้ว่าใคร โคตรเหนื่อยเลยเพื่อนแม่ง สุดๆไปเลย มาครับมาครับกับชันเถียร waterfall เนี่ยน้ำแม่งเหลือแค่นี้ นี่ดู ก่อนจะถึง ชั้นสามเพื่อนโอ้โหผมไม่ได้ยินเสียงคนแม่งเงียบกริบเลยวะ โอ้โหชั้นสามเงียบกริบเลยเพื่อน เนี่ยผมเดินมาเลย one minute หนึ่งนาทีเพื่อนจัดให้ครับกับชันเถียร waterfall ชั้นสามเพื่อน เนี่ย ผมไม่ได้ยินเสียงคนอยู่ข้างบนเลยอะ เพื่อนคิดดูเลย โอ้โหกูไม่ต้องสืบเลยว่ะ สุดๆไปเลย ชันเถียร Waterfall เพื่อนเนี่ยข้างหน้าผมเพื่อน จัดให้ครับอีกหนึ่งนาทีครับกับทีชันเถียร Waterfall มาครับมาครับกับโจ้ยูเปอร์ ความสุขบวกการท้าทายและการผจญภัย Happiness Challenge Adventure โจ้ยูเปอร์ รักจริงชันเถียร Waterfall คลิปนี้ครับติดตามด้วยครับโจ้ยูเปอร์ขอบคุณมากครับ รอไปเพื่อน เกาะไปเนี่ยเพื่อนข้างหลังมีใครเอาวะ โอ้ข้างหลังไม่มีใครเลยวะเงียบกริบเลยวะโอเคครับเลาะไปเนี่ยเกาะมาเนี่ย one minute เพื่อน โอ้ย โอ้โหเลาะไปเพื่อนเนี่ยเกาะ เลาะมาเนี่ยเนี่ยลุยน้ำแม่งเลยเนี่ย step เนี้ย ไปเนี่ยเลาะไปเนี่ยชิวๆไปเนี่ย เป็น step ไงเพื่อน ห้ามประมาทนะเพื่อนนะ โอเคนะ จัดให้เลย กับชันเถียร Waterfall โอเคเลี้ยวซ้ายเลย มาครับมาครับ ทีชันเถียร Waterfall สวัสดีปีใหม่เพื่อนทุกคนนะครับ เดือนที่แล้วผมไม่ได้ทำคลิปเดือนนี้ฝากเข้าไปดูด้วยนะครับ Happy New Year ทุกคนครับขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขกายสุขใจตลอดชีวิตครับผมขอบคุณมากครับ มาครับกับทีชันเถียร Waterfall โจยูทูบเบอร์ มาครับ ล้อไปเพื่อน ไปทางนี้โอเคมาครับ วางแผนไปที step ไปมาครับมาครับล้อไปเนี่ยมาครับเนี่ยเพื่อนโอ้โหเพื่อน เพื่อนชันเถียร Waterfall ชั้นสาม เพื่อน เพื่อนโจยูทูบเบอร์ ชั้นสามครับ ทีชันเถียร Waterfall โจยูทูบเบอร์ โอ้โห น้ำมีอยู่แค่นี้เพื่อน น้ำไหลลงมาหน่อยเดียวเพื่อน เห็นไหม ตอนเนี้ย น้ำก็ลึกอยู่นะทำไม่เล่นไปนะ เกือบสองเมตรได้นะเนี่ย ทรงเนี้ยประมาณ เนี่ยประมาณสองเมตรเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมเล่นน้ำก่อนนะเพื่อนนะไหนๆก็ไหนๆผมมาถึงแล้ว หมูรอบตัวเลยเพื่อน ทีชันเถียร Waterfall หน้าผาเพื่อน หน้าผาเพื่อน หมุนรอบตัวครับ หน้าผาครับ หน้าผาครับ ข้างหลังป่า ไม่มีใครเพื่อน ซ้ายครับ หน้าผาครับ หน้าผาครับ หน้าผาเพื่อน หน้าผาครับ หน้าผา ทีชันเถียร Waterfall น้ำตกชันเถียรตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โจยูทูบเบอร์ครับความสุขบวกการท้าทายและการผจญภัย Happiness Challenge Adventure โจยูทูบเบอร์ มาครับมาครับกับชันเถียร Waterfall ฝากดูคลิปนี้ด้วยเพื่อน รักจริงชันเถียร Waterfall มาครับมาครับกับโจยูทูบเบอร์ขอบคุณมากครับเดี๋ยวโจยูทูบเบอร์แวะเล่นน้ำกันนะเพื่อนนะ ไหนๆโจยูทูบเบอร์มาถึงแล้วเนี่ยน้ำลึกประมาณสองเมตรแล้วเนี่ยวันนี้จะเจอตัวเหี้ยป่ะ ตัวเหี้ย ผมเคยเจอตัวเหี้ยมันนอนอยู่เงี้ยเพื่อน มันนอนเนี่ยมองหน้าผมอยู่เงี้ยผมมาคนเดียวเพื่อนวันนั้นผมนั่งอยู่เงี้ย แล้วผม หันไปหันมาผมเจอตัวเหี้ยเนี่ยตัวเหี้ยแม่งนอนอยู่เงี้ย เนี่ยเพื่อนอยู่ตัวแต่ตัวไม่ใหญ่อะประมาณอ่าห้าหกสิบเซนประมาณครึ่งเมตรเอางี้เลยมันมองหน้าผมมามันนอนอยู่เงี้ย แล้วมันก็วิ่งวิ่งเข้าไปในรูนู้น แล้วผมเจอว่ายเล่นน้ำมันว่ายเล่นน้ำอยู่เนี่ยมันเกาะมันเกาะไอ้ไอ้ ไอ้เถาวัลย์อะเถาวัลย์รากไม้มาสีน้ำตาลมันเกาะลงเลาะลงมาเลาะลงมากระโดดลงมาปุ๊บเสร็จมันเลี้ยวเข้าซอกไปเนี่ยด้านซ้าย เนี่ยมีตัวเหี้ยเยอะนะครับฉันเห็นว่าฟอนแม่งตัวเหี้ยโคตรเยอะเลย นะครับแต่วันนี้มันยังไม่เจอ เพื่อน โอเคเจอก็ไม่เป็นไรออกมาเล่นน้ำกันก็ได้ไม่เป็นไรผมไม่ว่า ออกมาเล่นกันครับผมกับชันเสน Waterfall โจยูทูบเบอร์ เดี๋ยวเอากล้องวางก่อนนะเพื่อนนะแป๊บนึง สายชาร์จมันอยู่ในเป้ โอเคเพื่อน โอเค สายชาร์จ power bank อยู่ในเป้เพื่อนชันเสน Waterfall ชั้นสามครับผมโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวเอาเป้ออกก่อน เป้ออกก่อน โอ้โหแม่งเงียบกิ๊บไม่มีคนเลยเพื่อนเนี่ยเพื่อน โอ้โหเพื่อน ไม่ต้องสืบเลยเพื่อนดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลาะหน้าผาขึ้นไปเพื่อน เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลาะหน้าผาขึ้นไป นะครับ อันตรายห้ามขึ้นป้ายเห็นไหมเพื่อนเลาะไปเนี่ยความสูงประมาณตึกห้าชั้นเพื่อนผมคำนวณแล้ว นะครับจากหน้าผาข้างบนนู้นนะเพื่อน ล่วงลงมานี่ตึกห้าชั้นเพื่อน ตกลงมาตายเพื่อนเพราะฉะนั้นคือเราอย่าประมาทเดี๋ยวผมพาไป จัดให้กับชันเสน Waterfall ชั้นสี่นะครับข้างบนครับผมสี่หลัน Waterfall เป้าหมายโจยูเปอร์รักจริงชันเสน Waterfall พ้นจากหน้าผาตรงนี้ไปเพื่อนจะเจอหน้าผาอีกหน้าผาหนึ่งนะครับไม่ใหญ่หรอก อ่ะแล้วก็เจอแอ่งน้ำสวยๆอีกสองแอ่งแล้วก็เจออ่า หน้าผาสะเก็ดน้ำแล้วเจอสี่หลัน Waterfall ตามผมมาครับกับโจยูเปอร์ขอบคุณมากครับ